งาน แล้วไม่เก็บประจุเหรอ
ดร.กิติชัย ไตรรัตนสิริชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นประธานเปิดงานแสดงเทคโนโลยีนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ครั้งที่ 14 ประจำปี 2555 เผยแพร่ผลงานชาวมข.ที่ประดิษฐ์คิดค้น แสดงถึงความคิดสร้างสรรค์และศักยภาพการเรียนรู้สู่สากลค่ะ ในงานประกอบด้วยกิจกรรมมากมาย อาทินิทรรศการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรื่องดิน ซึ่งเป็นรางวัลที่ชาวต่างชาติถวายแด่พระองค์ท่าน การแสดงสิ่งประดิษฐ์ของคณะหน่วยงานในมข.และหน่วยงานภายนอก การประกวดสิ่งประดิษฐ์ในหัวข้อ การประหยัดพลังงาน ลดการนำเข้า การคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และนวัตกรรมการเรียนการสอน รวมมูลค่ารางวัล 30,000 บาทค่ะ รวมทั้งการประกวดดนตรีและการแสดงพื้นบ้านอีสาน
สำหรับกิจกรรมที่ทางนักเรียนได้นำเอามาแสดงในวันนี้เนี่ยหลายกิจกรรมก็มีประโยชน์ค่อนข้างจะมากนะครับก็เป็นความคิดริเริ่มที่ดีในการที่จะประยุกต์เอาทางด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่มันเคยมีอยู่แล้วเนี่ยไปประยุกต์ใช้งานที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น ผมก็ถือว่าตรงนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีอย่างไรก็ตามเนี่ยนักศึกษานักเรียนก็อาจจะต้องไปต่อยอดแล้วก็หาคำตอบในทางวิทยาศาสตร์ให้ได้ว่าเพราะอะไรนะครับเพราะไม่งั้นเราก็จะเป็นแค่ผู้ที่เอาเทคโนโลยีมาแล้วก็ไม่สามารถต่อยอดไปได้ แต่ก็เป็นเรื่องที่ดีที่เด็กเยาวชนเริ่มให้ความสนใจและให้ความสำคัญเรื่องการทำเทคโนโลยีนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์เพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ของตัวเองนะครับ
ค่ะอย่างที่ท่านเห็นนะคะอยากให้ฝากเกี่ยวกับเยาวชนยังไงบ้างคะกับการใช้เวลาให้เป็นประโยชน์
ครับ ก็อยากเชิญชวนเยาวชนทุกคนนะครับที่มีไอเดียมีวิธีคิดมีแนวคิดอะไรใหม่ๆเนี่ยลองไปพูดคุยกับอาจารย์นะแล้วลองไปรวมกลุ่มกันขึ้นมาแล้วลองสร้างสิ่งประดิษฐ์อันนั้นผมเชื่อว่ามันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับถ้าพวกเราคิดได้แล้วก็เริ่มลงมือทำซะ แต่มันก็จะเกิดนวัตกรรมแล้วก็นวัตกรรมบางอย่างมันอาจจะถูกเอาไปใช้ในระดับโลกหรือระดับนานาชาติด้วยก็ได้ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับสนุกกว่าเล่นเกมเยอะครับ
อย่างไรก็ตามที่ผ่านมามหาวิทยาลัยขอนแก่นได้ส่งเสริมให้นักศึกษาและบุคลากรในมหาวิทยาลัยเกิดการพัฒนาเทคโนโลยี นวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์เพื่อกระตุ้นให้บุคลากรได้นำความรู้มาสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆและกระตุ้นหน่วยงานในภาคอีสานให้ร่วมมือกันพัฒนาเทคโนโลยีสู่ระดับสากลซึ่งจะก่อให้เกิดนักประดิษฐ์หน้าใหม่ที่จะสามารถคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ที่จะสร้างประโยชน์ต่อส่วนรวมได้ค่ะ
มาชนกับอันที่หนึ่งแล้ว มันเลยตัดออกไป